ดอกกระดังงาค่ะเพื่อนๆ ทำงานอยู่กับดอกกระดังงา เกือบสองเดือนแล้ว ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยถักไปถักมาก็เซ็งนะคะ เซ็งก็ไปหาตัวสีเขียวๆ <laughs> ไปหา เปลือกหอยมาถัก รอบสองรอบก็กลับมาเอาดอกกระดังงาอีก อยู่กับดอกกระดังงาเป็นสองเดือนแล้ว คนถักก็เริ่มจะเซ็งแล้วค่ะเพื่อนๆ เซ็งยังไงก็ต้องถักนะคะ เพราะมันเป็นงานของเรา ไม่เสร็จไม่เลิก ไม่สำเร็จไม่เลิกนะคะ ถักไปค่ะ เพื่อนๆชอบลายนี้ก็ เขาก็สวยนะคะเพื่อนๆ แต่เราถักบ่อย เราถักทุกวันทุกวันเราก็อยากไปเปลี่ยนสีบ้าง เราเราได้เราได้เท่าเราได้ดอกนี้แล้วนะ ดอกนี้เต็มแล้วดอกเราได้ดอกนี้เต็มเราก็จะไปทำ ชายแล้วค่ะเพื่อนๆยาวแล้วนะคะเนี่ย ได้สิบเจ็ดแล้วค่ะ เขาได้ความยาวของเขาได้สิบเจ็ดแล้ว เราจะเอาให้เขาถึงยี่สิบนะคะ เพราะว่าคุณนายเขาเป็นคนตัวใหญ่ก็ต้องให้สูงด้วย ก็เลยจะเอาให้เขายี่สิบค่ะเพื่อนๆ ถ้า สั้นกว่านี้จะ ไม่สวยนะคะ เพราะเขาแก่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยจะถักให้เขายาวกว่านี้หน่อย พูดง่ายๆคือไหม สี่ร้อยกรัมอ่ะคงจะไม่เหลือเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ทีแรกนึกว่าจะเหลืออยู่นะ แต่คงไม่เหลือค่ะ ถ้าเหลือก็คงจะไปถัก ลายอื่นไม่ได้ นอกจากจะทำเสื้อต่อดอกหลายๆสีเอา เพราะมีไหมหลายสี ถักไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ชอบก็ตามได้เลยนะคะ เรา อยู่ในช่องเรียวอยู่ในช่องวิดีโอนะคะเพื่อนๆ มี หลายคลิปอยู่ค่ะ วิธีสอนวิธีถักขึ้นนะขึ้นข้าง ขึ้นคอทีแรกก็มีนะคะเพื่อนๆขึ้นลายเลยก็มีนะคะ เราจะเป็นคนชอบถักเสื้อแล้วขึ้นคอก่อนนะคะเพื่อนๆ ขึ้นลายคอก่อนค่ะ พอขึ้นลายคอก่อน มันดูแล้วมันดูสวยนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยชอบขึ้นลายคอก่อนนะคะ แต่ลายดอกกระดังงานี้ไม่ได้ขึ้นลายไม่ได้ขึ้นคอก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะคุณนายเขาสั่งอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ขึ้นเราก็ขึ้นลายเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นลายเลยเห็นไหมตรงช่อนี้ของเขา ก็คล้ายๆกับคอของเขาแล้วค่ะ นี่ช่อนี้ ก็เป็นประดับคอของเขาไปในตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ถักไปค่ะเพื่อนๆ ทำงานให้สำเร็จ เพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ